หวัดดีวัยรุ่น วัยรุ่นอ้อมโลก one two three let's go นี่คือวัยรุ่นอ้อมโลกนะมึง ดูดูดู มันเริ่มหลังจากนี้ เชื่อกูดิ ไอ้เหี้ยแม่งอ้อมโลกอะเหี้ยเป็ดแม่งอ้อมโลกยันวงสุดท้ายเอาคิดดูดิไอ้เหี้ยสุดไม่สุด ก็คือแบบว่าแม่งอ้อมโลกแบบสุดขีดอะเอาคิดดูดิ อ้อมโลกแม่งสุดยอดอะสุดยอดของอ้อมอะไอ้เหี้ยไม่รู้ว่าแม่งจะอ้อมไปถึงไหนอะไอ้เหี้ยแม่งอ้อมโลกดีจริงเว้ย
First blood.
ดูเกมหน้านะ แม่งอ้อมโลกยันวงสุดท้ายคิดดูดิไอ้เหี้ยแม่งกูจับตัวไม่เจอดูดิดูจังหวะนี้นะกูนึกว่าอยู่ข้างหน้ากูไอ้เหี้ยที่ไหนได้แม่งอยู่ข้างหลังกูชิบหาย
First blood.
สังเกตมันนะเราเห็นมันใช่ไหมดูดูไอ้เหี้ยว่ามันจะไปไหนนะดูนะดูนะ ดูนะว่าจะไปไหนนะดูดู กูหาตัวแม่งไม่เจออะไอ้เหี้ยหายไปไหนวะอ้าวแม่งหายไปแล้ว เจออีกทีอยู่นี่แล้ววิ่งอ้อมนู่นเห็นปะไอ้เหี้ยแม่งไปไหนวะ กูงงเลยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
Blood. First blood.